ตรงนู้นเขามีจำหน่ายอาหารปลา มีเสื่อให้เช่าด้วยแล้วก็มีอาหารปลา ตอนที่เราไป นั่งรถไปเมื่อสักครู่ไปตรงนู้น ข้ามไปนู้น แล้วก็ไปถึงนู้นแล้วก็ ตีรถกลับมา จุดให้อาหารปลา นี่ครั้งที่แล้วอ่ะครั้งที่แล้วเราไปตรงนู้นเลย ที่ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวอ่ะสนุกมากเลยนะเวลาแบบเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับเที่ยว ตอนนั้นที่มาลพบุรีก็คือขับ ไปดู เอ่อ ไปดูแบบดอกทานตะวันแล้วขับมานี่นะแล้วก็ไปนอนตรงนู้นมีแบบบ้านอยู่ริมเขื่อน น่ารักดี ร้านค้า ร้านค้าร้านอะไรนะคนก็มานั่งพักผ่อน มี ผลไม้ ส่วนมากจะเป็นปลา ปลาแห้งเนาะปลาแห้งใช่
แบบนี้ร้อยยี่สิบจ้ะ แค่นี้ก็ร้อยหนึ่ง
ปลาทอง
ได้ค่ะฟักทองลูกละสิบบาทขายไปเท่าไหร่ตะกร้า
มีปลาด้วย
คืออะไรอันนี้คืออะไร
ปลาปลาเนี่ยค่ะเอามาบด
อ๋อปลาทอง
มาใจหมดเลย แต่ให้เต็ม
เฮ้ยของเยอะมากเลยมีปลาแห้งด้วยทุกคน ปลาแห้งปลาลาปลาส้มปลา ปลาย่าง เอาไปทำน้ำพริก นี่ไงคือเอาไปเอาไปใส่กับน้ำ สมมติทำทำน้ำพริกตาแดงใช่ไหมแล้วก็เอา ผงปลาป่นเนี่ยไปใส่ ก็จะเป็นน้ำพริกปลาป่น อร่อยจะตาย นี่บรรยากาศ ว้าอ๋อ ครัวครัวเขาครัวลุงเขาออกไปข้างนอกปะ เนี่ยครัวลุงอยู่ตรงนี้แล้วก็ออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว คือข้างในดู มีร้านอยู่แต่ว่าก็ไม่เยอะแล้ว ร้านหายหายไปพอสมควรนะเพราะน่าอาจจะหน้าหนาวหรือเปล่าคนจะเยอะ เดินเดินมาทางนี้นะฮะ คุณลุงคนขายของบอกว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอยู่ฝั่งทางนี้ อยู่ตรงไหนไม่รู้ แต่บรรยากาศตรงนี้ดีอ่ะ บรรยากาศตรงนี้ดีอยู่นะ เย็นสบาย โอ้โหอากาศเย็น เดี๋ยวเขาก็มานอนพักผ่อน หาเสื่อมาปูนั่งเล่นอุ๊ย กระรอกกระรอก มีกระรอกด้วย
ทำอย่างเงี้ย ถ้าทำอย่างนี้ตีนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเขื่อนป่าสักนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขาเปิดเปิด วันอังคาร วันอังคารถึงวันอาทิตย์ เก้าโมงถึงสี่โมงเย็น อุ้ยตัวใหญ่มาก น้องปลาบึก ปลาบึกอยู่ไหนนู่นอยู่นู่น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 ปลาบึกนู่น เฮ้ยปลาตัวใหญ่มาก โอ้ มีปลาบึก
นึกว่าไม่มี
ปลาเทพาปลาเทโพ อุ้ย
ปลาจริงนะเนี่ยนึกว่าปลาไม่มี
น้อง น้องโอ้ตัวใหญ่มากเลยอะ
มันคือปลาอะไร
ปลาบึกปลาเทพาปลาเทโพ
อันนี้ปลาบึก ดูจากหน้ามันเฮ้ยถือว่าเทพา เนี่ยเทพาป่ะ
อืมอุ้ยตัวใหญ่มาก
หรือเทพาสิเนี่ย
ตัวใหญ่มากตัวนี้
เนี่ยปลาเยอะนี่
น้องปลา
อ้าวอันนี้เทโพ
อุ้ยปลา
แล้วเทโพกับเทพาต่างกัน
มาดูทางนี้มาดูทางนี้โอ้นี่ไง ปลาสวายเผือก ปลากระโห้ มันคือปลากระโห้
ตัวใหญ่มาก
ปลากระโห้เนี่ยปลากระโห้เนี่ยนู่นน่ะที่มีเกล็ดอะเห็นไหม
ไหนปลากระโห้ มันเหมือนมีปลาอะไรไม่รู้มีหนวดหนวด
อุ้ย ตัวใหญ่มากอะใหญ่เกิน
นี่เหมือนปลาดุก
คือเราเห็นในกระ
ปลาเทพา
เห็นในเนี้ยเห็นในตู้อย่างเงี้ยมันตัวเท่าเนี้ยออกมาตัวจริงใหญ่กว่านี้อีกนะเนี่ย อุ้ยดูตัวดูตัวนั้นดิ
กินอะไรอ่ะทำไมตัวใหญ่
สุดยอดมากตัวใหญ่มาก
แต่ถือว่าตู้ปลาสะอาด
อืม เขามีเขามีแค่นี้เหรอหรือว่ายังไง
แล้วปรากฏหางแดงอยู่ตรงไหนอันนี้
ปลากระโห้
ปลายี่สกอ๋อนี่ยี่สก
ปลาปลา ปลาขาวดำ ปลามีปลาขาวดำนะอุ้ยตัวใหญ่มาก
นี่ นี่ปลาอะไรอ่ะ ปลาขาวดำนี่มันมาให้ดูเลยปลาขาวดำ
อุ้ยตัวใหญ่มาก น้อง น้อง bye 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 bye
เนี่ย มันมาให้ดูปลาขาวดำ
อืม น้องโอ้ยตัวนี้อุ้ยอุ้ยทำไมทำไมปากเป็นอะไรอ่ะ
เนี่ยปลาขาวดำไม่ปากเป็นแผลออก เป็นแผลไง
อุ้ยปากเป็นแผลเนาะ
ปลาขาวดำ
อุ้ย
กัดกัน
อุ้ยตัวใหญ่มาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ห้ามเขากระจก
หรือว่ามันเป็นเห็บ มันแดง
ไม่รู้
ๆตัวใหญ่มาก
โอ้ตรงกระจกตรงนี้ไม่ค่อยใส
ดูดิ
อุ้ย
แต่ละตัวตัวใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มากอือ โอ้ เฮ้ยด้านนี้ก็มีเป็นตู้
อ่า อันนี้นิ่งนะ
เออเขาเป็นตู้เป็นตู้
ปลาหมา
ไหนอะ
ตกลงเป็นปลาหรือเป็นม้าอีกเนี่ย
ปลาม้า เฮ้ยปลาม้า
ตกลงเป็นปลาหรือปลาม้า
เฮ้ยทำไมเขาทำไมหัวงองอตัวเนี้ย
นี่ไงปลา
เฮ้ย ปลาม้า
เนี่ยปลาแรด ตกลงเป็นปลาหรือเป็นแรด
อุ้ยน้อง สวยมาก
อีเมื่อกี้ไงที่ตัวใหญ่ๆอ่ะปลาตะภาพ
อืมโอ้โห
อ๋อชื่อตามมันล่าง
น้องน่ารักมากเลย น้องปลา <laughs> เฮ้ย น้องปลา
เฮ้ยทำไมตัวนี้ตาปูด
เออ
ไม่สบายหรือเปล่า เขาขาวนะแต่เราไม่ขาวดูดำ
เออ ปลา อุ้ยแบบเยอะมากเลยทุกคน นี่ ปลาปลาชะโอน
อ๋อเดี๋ยวนี้
ปลาชะโอน
ปรากฏกลับหัวกลับหัวว่ายจริง
อ้าว
มันชื่อปรากฏกลับหัว
ปรากฏกับหัว
เนี่ยกลับหัวว่าย เอ๊ะปะ
<laughs> เฮ้ยน้อง
มันหงายท้องว่ายเหรอ
น้อง น้องผิดหรือเปล่า
หรือว่ายังไงอ่ะ
น้องน้องทำผิดหรือเปล่า
แต่มันชื่อกดกลับหัวไง
ปรากฏปรากฏกับหัว ลุ่มแม่น้ำอิรวดีแม่น้ำสารวินประเทศพม่ายาวประมาณสามสิบเซนติเมตรแล้วก็คือกลับหัวจริงแล้วนะ
เออไม่ประหลาด ตัวเดียวตามหัว ปลาช่อน ไม่เหมือน